สวัสดีครับ ระบบ RIM นะฮะ หรือว่าเรียกว่า Real Estate Information Management System นะครับ อันนี้ก็อยู่กับขึ้นระบบผังขายครับของโครงการ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ก็นะครับสต็อก Import เข้ามาแล้ว ก็จริงๆ ในส่วนขึ้นผังขายเนี่ยต้องเป็นทางโมดูลของฝ่ายการตลาดเป็นคนขึ้นให้ แต่ทีนี้มันต้องดึงมาโชว์ทั้งสอง ผมยังไม่ได้กำหนดสิทธิ์ ก็ฝ่ายขายก็คือสามารถขึ้นได้เลย แค่มีสต็อกเข้ามา แล้วก็เลือกผัง มันก็จะขึ้นเลขที่แปลงครับสต็อกอยู่มุมซ้าย ก็เนี่ยครับ จับขึ้นมาลาก แล้วก็หมุนจัดตำแหน่งให้สวยงามครับผม วางให้ตรงตำแหน่งครับจับมาลากลากแล้วก็ข้างบนปุ่มสีส้มๆก็จะเป็นปุ่มบันทึกนะครับ สมมติว่าลากมาเรียงประมาณสัก5แปลง10แปลงแล้วกดบันทึกทีเดียวเลยก็ได้เดี๋ยวนี้มันยังไม่ 100% นะครับน่าจะประมาณโมดูลขายเนี่ยก็น่าจะประมาณ 90 ส่วนของทางฝั่งมาการตลาดมีทำไว้ละการตลาดน่าอยู่ประมาณสัก 80% เพราะว่าไม่งั้นฝั่งขายมันจะขึ้นสต็อกขึ้นอะไรไม่ได้ จะขึ้นผังขึ้นข้อมูลขึ้นการจองอะไรไม่ได้เพราะต้องฝั่งการตลาดขึ้นโปรเจกต์ขึ้นสต็อกขึ้นอะไรก่อน ถึงจะสามารถฝั่งขายถึงจะสามารถมา run งานต่อได้ แต่จริงโปรเจกต์เนี้ยมันมีที่ผมคิดไว้มีเพิ่มมีส่วนของงานก่อสร้างที่ตั้งแต่ BOQ เลยจัดสร้างจัดซื้อหลังการขายบัญชีการเงิน ก็รวมๆแล้วก็เกือบจะครบครับ ครอบคลุมหมดแต่ก็ต้องมาลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแต่จริงๆนี่อิงมาจากการใช้งานจริงของบริษัทอสังหาเลยก็คือจุดเด่นของมันคือก็ทุกขั้นตอนนะครับ ก็คือสามารถรู้ process เลยหมดเลยลูกค้าเข้ามาคีย์ข้อมูลเข้าไปบันทึกวิเคราะห์จองสัญญาผ่อนดาวน์ออกโปรโมชั่นตามเอกสารยื่นสินเชื่อสถานะสินเชื่อนัดโอนอัปเดตเนี่ยครับก็เป็นเมนูด้านซ้ายครับที่สามารถตอนนี้ก็ใช้ได้ทั้งหมดทุกเมนูครับ